เมนูพิชิตใจพระราชา อี พี ที่สอง เพราะเสียงร้องโวยวายของนางเอกทำให้เธอและกึมหญิงสาวชาวบ้าน ถูกพวกที่ตามหาสาวงามเพื่อถวายตัวเข้าพระราชวัง จับตัวทั้งสองคนมาขังไว้ในห้องเดียวกัน ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นางเอกก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในหัวของเธอ เธอมองไปรอบๆและเห็นหญิงสาวใส่ชุดโบราณเกาหลีทำให้เธอยิ่งสับสนกับคำถามที่เกิดขึ้น เพื่อความชัดเจนที่ยิ่งขึ้น เธอจึงตัดสินใจถามกึมไปว่า นี่คือยุคโซชอนจริงๆใช่ไหม กึมได้ตอบว่า ใช่ท่านหญิงที่นี่คือยุคโซชอน เมื่อนางเอกนั่งสงบสติอารมณ์ได้สักพัก เธอก็เริ่มคิดทบทวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ภาพที่เธอนั้นเคยไปตบหัวชายคนหนึ่งจนหัวทิ่มกลับหลอกหลอนคิดอยู่ในหัวของเธอ และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นนั่นก็คือชายคนนั้นยืนยันว่าเขาเป็นพระราชาแห่งโซชอน เอาแล้วไง สวยแล้วไงฉัน ถ้าเจอหมอนั่นอีกครั้งหนึ่ง ฉันคงคอหลุดจากบ่าแน่ๆ เป็นใครๆก็ไม่กล้าตบหัวพระราชาแบบนั้นหรอก นางเอกพยายามบอกกับตัวเองว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นกับพระราชา แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่ ทำไมโชคชะตาช่างเล่นตลกกับเธอได้แสบสันจริงๆ ณ ลานพิธีคัดเลือกหญิงสาว หรืออีกในหนึ่งที่กึมเรียกว่าแซฮงนางเอกได้สังเกตว่ามีการแบ่งผู้หญิงออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่คัดเลือกเป็นนางสนมของพระราชา และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ เมื่อถึงคิวนางเอกนั้น เธอได้ก้าวออกมาด้วยความมั่นใจ และเธอก็ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องอายุ เธอได้ตอบกับเจ้าหน้าที่ว่าเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่ได้ชี้ให้เธอไปอยู่ฝั่งซ้ายทันที ไอ้ที่ฝั่งซ้ายน่ะ ก็คืออายุเกินแล้วก็ไม่ผ่านมาตรฐานใจความสำคัญนั่นก็คือ เธอมีอายุที่แก่มากเกินเกณฑ์ แล้วที่สำคัญ ยี่สิบเจ็ด ยังโสด ถือว่าบาป นางเอกก็เลยบอกว่า ทำไมคุณถึงคิดแบบนี้เนี่ย ฉันออกจะสาวและสวย ทำไมถึงเป็นนางสนมไม่ได้ล่ะเนี่ย ซีรีส์ได้ตัดมาที่กึม และเธอกำลังถูกถามเกี่ยวกับอายุ เธอตอบว่าเธออายุ ยี่สิบห้า ปี และนั่นก็ทำให้กึมถูกคัดเลือกไปอยู่ทางด้านซ้ายมือ และอยู่กับนางเอกโดยปริยาย หลังจากที่ทั้งคู่โดนคัดออก ทั้งคู่โดนถูกส่งตัวมาที่ห้องครัว นางเอกกำลังสนุกเกี่ยวกับการชิมอาหารโบราณแห่งโซชอน แต่เมื่อเธอชิมอยู่เพลินๆนั้น เธอก็อดสงสัยไม่ได้ จึงถามบรรดาแม่ครัวรุ่นใหญ่ๆว่าทำไมพวกเธอถึงไม่หนีออกไป ไปใช้ชีวิตข้างนอกอย่างอิสระ ในเมื่อทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ถูกการคัดเลือกเป็นพระสนม แถมยังทำอาหารไม่เก่งกันอีก แม่ครัวคนหนึ่งส่ายหน้าแล้วตอบว่าจะหนีไปได้ยังไง ที่นี่คุมเข้มซะยิ่งกว่าอะไรดี แต่ก็ยอมรับว่าบางทีก็มีคนแอบหนีไปได้เหมือนกัน ในเมื่อมีคนหนีออกไปได้ แล้วพวกท่านไม่อยากหนีออกไปหรอ ทั้งหมดได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราอยากจะหนีไปแทบขาดใจ แต่ก็กลัวโดนกลับจับมาอีก ต่อให้หนียังไงก็หนีไม่พ้น ทันใดนั้นคนดูแลบ้านก็เดินเข้ามาสั่งให้รีบเร่งทำอาหาร เพราะวันนี้มีแขกสำคัญมาเยือนที่เรือน นางเอกก็เลยใช้โอกาสนี้เสนอความคิดขึ้นมาทันทีว่า ถ้าข้านั้นทำอาหารให้แขกสำคัญของท่านประทับใจจนร้องว้าว ท่านจะยอมปล่อยข้าและทุกคนในครัวออกเป็นอิสระหรือไม่ คนดูแลบ้านมองนางเอกและประเมินนางเอกว่าถ้าเจ้าทำได้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าทั้งหมด นางเอกจึงยิ้มมุมปากและตอบตกลง ที่กระท่อมชายป่าบ้านของกึม เมื่อเหล่าข้าราชบริพารได้เจอตัวพระเอก เขาจึงออกคำสั่งขึ้นมาทันทีว่าให้ตามหาตัวนางเอก ที่ริมธารเขาพบเพียงโบรัดผมของนางเอกที่ตกอยู่ เขานั้นได้เก็บโบของนางเอกขึ้นมา และประกาศกร้าวขึ้นว่า ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน เขาจะตามหาตัวนางเอกให้พบ ภารกิจเอาตัวรอด แขกคือจอมเรื่องมากแห่งโซชอน ผู้ดูแลบ้านเผยว่าแขกที่กำลังจะมาคือพ่อลูกแห่งตระกูลอิม ผู้มีอำนาจและอิทธิพลในพระราชสำนัก อิมซอฮงผู้พ่อคือรองเสนาบดีธิการโยธา ส่วนอิมซองแจนั้นผู้ซึ่งเป็นลูกชายยังเป็นเลขาส่วนตัวของพระราชา เป็นเพื่อนเล่นของพระราชาตั้งแต่เด็กอีกด้วย ที่น่ากลัวนั่นก็คือทั้งสองพ่อลูกมักจะใช้คำว่าแชร์ฮง เป็นข้ออ้างในการยึดทรัพย์และทำร้ายชาวบ้านอย่างโหดเหี้ยม และพวกเขายังเป็นแขกที่เรื่องมากเกี่ยวกับเรื่องอาหารพิเศษอีกด้วย เป็นนักจับผิดเมนูอย่างพิถีพิถัน ถ้าไม่อร่อยเจ้าของบ้านจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอย่างมหาศาล หรือถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ต้องถูกจับไปทรมาน นางเอกเองเมื่อได้ฟังก็ถึงกับหัวเสียบอกว่าแค่มานั่งกินข้าวยังต้องมานั่งจับผิดอีกเหรอเนี่ย เมื่อรู้รายละเอียดทั้งหมดนางเอกก็เริ่มรังสรรค์เมนูพิเศษ โดยเลือกวัตถุดิบทั้งหมดที่มีอยู่ในห้องครัวเพื่อเตรียมรับมือสองพ่อลูกที่เรื่องมาก เธอจะเลือกสเต็กสไตล์ฝรั่งเศสมาประทะกับขุนนางโบราณแห่งโซชอน เพื่อที่จะเอาชนะสองพ่อลูกตระกูลคิมที่หาเรื่องมาจับผิดอาหารได้เก่งที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง นางเอกจึงตัดสินใจเดิมพันด้วยเมนู ที่ใครๆก็คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว นั่นก็คือเมนูสเต็กสไตล์ฝรั่งเศส และทันทีที่นางเอกเอ่ยเมนูชื่อนี้ออกมาทำเอาบรรดาสาวๆและแม่ครัวที่อยู่ในครัวกับมึนงงไปตามๆกัน เมนูอะไรหรือเจ้าคะ พวกข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย ในคืนที่ผ่านมานั้น คุณหนูยาง หลานสาวของผู้ว่าคยองกีได้แอบหนีไปพร้อมกับคนสนิท เหตุผลเพราะว่าผู้ว่ากลัวหลานสาวตัวเองถูกจับเข้าพระราชวังเพื่อที่จะไปคัดเลือกนางสนม ทางด้านห้องครัวนั้นนางเอกก็กำลังสับสนอยู่ว่าจะปรุงเนื้อยังไงให้ถูกปากกับขุนนางจอมเรื่องมาก จู่ๆเธอก็คิดถึงตำราสูตรอาหารโบราณได้เล่มหนึ่ง ใช่แล้ว นึกออกแล้ว ฉันจะใช้ตำราโบราณที่เคยเห็น มันมีสูตรสำหรับเนื้อเหนียวที่เหนียวมากจนมีดไม่สามารถที่จะหั่นเข้า มันเรียกกันว่าเทคนิคจอนชีซู หรือการปรุงอาหารด้วยอุณหภูมิต่ำ เมื่อได้ไอเดียปุ๊บ นางเอกก็เริ่มลงมือ ในพระราชวังคนของสนมสุกวอนได้มารายงานเธอว่าตอนนี้สองพ่อลูกแห่งตระกูลอิมได้เดินหน้าไปที่จังหวัดคยองกีแล้ว พระองค์ได้พูดว่าถ้าหากผู้ว่าฮงยงดันได้เห็นหลานสาวของตัวเองถูกจับไปเป็นแซฮงจะเป็นยังไงนะ มันคงน่าสนุกดีพิลึกแหละ ทางด้านสองพ่อลูกตระกูลอิมก็มาถึงที่จวนแล้ว และเขาทั้งคู่ก็ได้ถามหาหลานสาวเจ้าเมืองทันทีว่าหลานของเจ้าอยู่ไหนกันล่ะ มันถึงเวลาที่ข้าจะต้องรับหลานสาวของเจ้าไปรับใช้เบื้องพยุคลบาทแล้ว หลานข้ายังเด็กอยู่นะท่าน คงจะไม่เหมาะ เจ้าจะเอาอะไรมาพูดว่าหลานเจ้าจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับการเป็นแชฮง ในระหว่างพิธีการต้อนรับสองพ่อลูกตระกูลอิมได้เริ่มเปิดประเด็นด้วยการตั้งคำถามเชิงลึกถึงการเมืองในพระราชวัง ได้ข่าวว่าท่านยื่นฎีกาในการปลดพระสนมซุกวอน มันสร้างความปั่นป่วนในพระราชวังไม่น้อยเลยนะ อิมซองฮงผู้เป็นพ่อได้พูดต่อไปว่าฝ่าบาทเองน่ะก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และนี่ก็คือเหตุผลที่พวกข้ามาอยู่ตรงนี้ เมื่ออาหารมาถึงทั้งสองพ่อลูกก็เริ่มโวยวาย ข้านั้นเดินทางจากวังหลวงมาตั้งไกล เจ้าให้ข้ากินอาหารแค่สามชิ้นเท่านั้นหรอ ไออาหารแค่เพียงแค่นี้ข้าจะอิ่มท้องได้ยังไงกันล่ะ ลูกชายของผู้ว่าคยองกีได้อธิบายว่า นี่คืออาหารที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น อิมซองแจได้กล่าวขึ้นมาทันทีว่า ที่จริงแล้วเราไม่ได้มาเพื่อกินอาหารที่สะท้อนปัญญาอะไรนี่หรอกนะ ลูกผู้ว่าคยองกีได้อธิบายให้สองคนพ่อลูกฟังว่าเมื่อคืนทางเรามีปัญหานิดหน่อยเพราะแม่ครัวเก่าได้หนีไป และที่ทำอาหารให้พวกท่านนั้นก็เหลือแต่แม่ครัวใหม่ๆที่เพิ่งรับมา เจ้าจะกล่าวโทษว่านี่คงเป็นความผิดของแม่ครัวใหม่สินะ นี่มันถือว่าเป็นการดูหมิ่นข้าราชการชัดๆ และข้าเองก็มาจากส่วนกลางอย่างโจ่งแจ้ง ถ้าเจ้าไม่มีเงินจ่าย เจ้าก็ควรจะจ่ายด้วยอย่างอื่นสินะ สองพ่อลูกจึงสั่งการให้ไปลากตัวแม่ครัวคนใหม่มาทันที เมื่อนางเอกมาถึงเธอสังเกตในจานว่ายังไม่มีใครได้ชิมอาหารของเธอ เธอจึงพูดว่าพวกท่านยังไม่ได้ลองชิมอาหารของข้าเลย แล้วจะมาตัดสินใจได้ยังไงว่าอาหารตรงหน้าพวกท่านอร่อยหรือไม่อร่อย อิมซองแจได้โกรธจัดและกล่าวว่าเจ้ากล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับข้านางเอกก็เลยยอมแพ้แล้วก็บอกว่าไหนๆพวกท่านก็มาแล้วลองชิมดูสิเจ้าคะว่าอร่อยไหม ทันใดนั้นอิมซองแจได้ตัดบทแล้วบอกว่าข้าได้ตัวหลานสาวเจ้ามาแล้ว เพื่อจะพาหลานเจ้าไปเป็นแซฮงผู้ว่าได้โกรธมาก แต่อิมซองฮงได้ให้เหตุผลว่าถ้าเจ้าไม่ทำตามตระกูลของเจ้าจะสิ้นสุดลงทันที แต่ถ้าหากอาหารแม่นางคนนี้อร่อยและถูกใจข้า ข้าก็จะแกล้งทำเป็นลืมๆเรื่องนี้ไปซะ รสชาติอาหารสเต็กสไตล์ฝรั่งเศสที่นางเอกรังสรรค์ทำเอาสองพ่อลูกตระกูลอิมถึงกับอึ้ง เนื้อที่นุ่มชุ่มฉ่ำละลายในปาก ประสานกับกลิ่นหอมเห็ดหอม และวัตถุดิบอื่นๆ ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเหมือนมีธรรมชาติระเบิดออกมาจากที่ปาก แม้ทั้งคู่จะประทับใจในอาหารมากเพียงใด ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่าจะเอาตัวหลานสาวของผู้ว่าไปเป็นแซฮง ผู้ว่าได้โกรธจัดและชักมีดออกมาชี้หน้าสองคนพ่อลูก ลูกชายของผู้ว่าได้รีบเข้าไปห้าม และบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะว่าข้าไม่มีน้ำยา อิมซองแจได้กล่าวว่าภาพสองคนพ่อลูกแห่งจวนผู้ว่าคยองกีแบบนี้มันช่างน่าทุเรศสุดๆสิ้นดี และอิมซองแจได้ชี้ไปในกลุ่มของนางเอกเพื่อให้ทหารไปจับตัวนางเอก นางเอกถึงกับตกใจว่าจะคอตอกอเธอเหรอ นางเอกโวยวายแล้วบอกว่านี่มันไม่ใช่ความผิดของข้าแต่เป็นเพราะลิ้นเจ้ามันแปลกไม่ใช่มนุษย์ตั้งหากทหารกำลังจะลงโทษนางเอกด้วยการตัดมือ ในขณะที่สถานการณ์ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย เสียงตะโกนก็ดังขึ้น หยุดฝ่าบาทเสด็จแล้ว ทุกคนในที่นั่นให้ความเคารพต่อพระเอก แล้วพระเอกก็ไปยืนตรงหน้านางเอก ถ้าสิ่งที่เจ้าพูดนั้นเป็นความจริงข้าจะลองชิมมันด้วยตัวเอง ทางด้านนางเอกนั้นเมื่อได้ยินเสียงก็ช่างคุ้นๆหูจัง เธอเลยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง แล้วโลกทั้งโลกก็หยุดหมุนชะงัก คุณพระนี่มันเจ้าหมอนั่นนี่หว่า แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ยอนฮีกุล พระราชาผู้โหดที่สุดในประวัติศาสตร์จริงๆด้วย เธอเข่าแทบทรุดแล้วคิดในใจว่าพ่อคะ หนูขอโทษที่ทิ้งพ่อไปแบบนี้ ฉันจะโดนถูกโบยจนตายใช่ไหมเนี่ย ถึงเวลาอาหารเย็น นางเอกได้นำสเต็กไปเสิร์ฟให้กับพระเอก เธอได้อธิบายขั้นตอนและวิธีการกินอย่างละเอียดเพื่อให้พระเอกได้ทำตามเธอ เมื่อเขาชิมเข้าไปแล้ว เขาถึงกับตาโตอีกครั้ง ด้วยรสชาติที่หอมหวานนุ่มจากเนื้อและเห็ด พระเอกได้ชมนางเอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีที่เขาได้ลองลิ้มชิมรสอาหารที่น่าพึงพอใจขนาดนี้ พระเอกได้หันไปถามพ่อลูกตระกูลอิมว่าพวกเจ้านั้นตำหนิอาหารจานนี้ทำไม อิมซองแจรีบตอบว่าอาหารแบบนี้มันเป็นอาหารที่คู่ควรกับฝ่าบาทผู้ปกครองแผ่นดินมากกว่า ลิ้นอย่างนั้นกระหม่อมไม่คู่ควร นางเอกได้คิดในใจว่าคนขี้โกงก็แบบนี้เนี่ยแหละ บทสนทนาระหว่างพระเอกและนางเอกได้เกิดขึ้น เจ้าชื่ออะไร ฉันชื่อยอนอียง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มากกว่าข้าอีกนะ แล้ว จี อาร์ บี ล่ะ เจ้ามีหรือยัง นางเอกคิดอยู่สักพัก แล้วก็บอกว่าไอ้คำนี้ที่แปลว่าสามีนั้นหรอ อ๋อ ฉันยังไม่ได้แต่งงานค่ะ พระเอกถึงกับชะงัก แล้วก็พูดว่าน่าเวทนาจริงๆ อายุป่านนี้แล้ว น่าเสียดายจริงๆนะ เจ้ายังไม่แต่งงานเนี่ย เวทนาเวทนา พระเอกได้ถามต่อไปว่าเธอมาจากที่ไหน นางเอกก็คิดอยู่สักพักหนึ่งว่าพระเอกจะเชื่อหรือเปล่า เธอเลยตัดสินใจบอกว่าฉันมาจากโลกอนาคต ห้าร้อย ปีข้างหน้า ทุกคนได้ยินคำพูดของนางเอกก็ถึงกับนิ่งอึ้ง พระเอกเลยพูดว่าน่าเสียดายจริงๆที่เจ้าสติไม่สมบูรณ์ ทำเอานางเอกถึงกับปี๊ดแตก เขาคิดว่าฉันบ้าเหรอเนี่ย ฉันมาจากยุคที่เรียกว่าประเทศเกาหลีนะเว้ย อิมซองแจได้ตำหนินางเอกว่าเจ้าบังอาจใช้น้ำคำแบบนั้นกับพระราชาได้ยังไง แต่ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้ พระเอกจึงสั่งให้ทหารคุมตัวนางเอกและนำเข้าวังพรุ่งนี้ ซองแจได้พูดต่อไปว่าและหลานสาวของท่านเจ้าเมืองคยองกีจะนำตัวเข้าวังด้วยหรือไม่พระเจ้าค่ะ พระราชาได้กล่าวว่าจะต้องนำตัวหลานสาวเจ้าเมืองคยองกีเข้าไปที่พระราชวังด้วย และนั่นก็ทำให้ฮงยองดันเจ้าเมืองคยองกีถึงกับไม่พอใจพระเอก นางเอกนั่งคิดทบทวนประวัติศาสตร์แล้วคิดได้ว่าเรื่องนี้คือชนวนต้นเหตุที่ทำให้พระราชาทำการล้างบางปัญญาชนเพื่อแก้แค้นให้พระมารดาของพระองค์ พระราชาก็สั่งให้ทุกคนออกไปจากห้องนี้ ยงดำตำหนิกษัตริย์ว่าทรงละเลยบ้านเมืองเพื่อสตรี และขอให้ลงโทษคนทุจริตในวัง พระราชาทรงโกรธจัดและชักดาบขู่สวนกลับไปว่าชีวิตของหลานสาวเจ้าแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่เจ้าปากดีกลับทำเพื่อบ้านเมืองอย่างนั้นหรือเมื่อพระราชาทรงเห็นยองดำร้องไห้ พระองค์ได้ตรัสต่อไปว่าเจ้าจงมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อที่จะได้จดจำความเจ็บปวดไม่สามารถปกป้องคนในครอบครัวได้ เพราะนั่นคือโทษทัณฑ์ที่ข้ามอบให้กับเจ้าในฐานะที่เจ้าบีบคั้นเสด็จแม่ข้าจนสิ้นพระชนม์ และสั่งให้ทหารมาจับตัวยองดันเนรเทศไปที่ไกลแสนไกลที่สุดในแผ่นดิน ในเวลาต่อมาซอนแจและพระเอกก็ได้มาลำพัดด้วยกัน ซีรีส์ได้เฉลยว่าการกระทำของพระเอกที่กระทำในวันนี้และเอาแซฮงเป็นข้ออ้างนั้น มันคือการแก้แค้นให้สมเด็จแม่ของพระองค์ ทางด้านนางเอกที่ถูกขังอยู่ในคุกจวนผู้ว่า ลูกชายของผู้ว่าก็ได้ไปปล่อยตัวเธอเพื่อทำตามสัญญา พร้อมกับกึมหญิงสาวชาวบ้านให้เป็นอิสระ ก่อนรุ่งสางราชองครักษ์ได้มารายงานพระเอกว่านางเอกได้หนีไปแล้ว เขาจึงรีบเรียกทหารทั้งหมดให้รวมตัวกันเพื่อที่จะตามหาตัวนางเอก ส่วนทางด้านนางเอกและกึมก็มาที่หน้าผาเพื่อที่จะเอากระเป๋าของนางเอก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังหาอยู่นั้น กึมก็ตกใจแบบสุดขีด ไม่คิดว่าพระเอกจะตามนางเอกมาถึงที่นี่ นางเอกรีบอธิบายให้ฝ่าบาทเข้าใจว่าหม่อมฉันแค่มาหาหนังสือเล่มหนึ่งที่หม่อมฉันทำตกไปพร้อมกับกระเป๋า มันชื่อว่ามงอุรก และไอ้หนังสือเล่มนี้มันทำให้ฉันย้อนเวลามาที่นี่ เจ้ากล้าหนีข้ามาเพื่อหนังสือเล่มเดียวเท่านั้นเนี่ยเหรอ เธอได้ยืนยันอีกครั้งจนพระเอกให้องครักษ์ไปนำกระเป๋าขึ้นมา แต่ทว่าพระเอกก็โยนกระเป๋าลงไปที่หน้าผาอีกครั้งหนึ่ง และนั่นมันก็ทำให้นางเอกถึงกับบอกว่าไอ้บ้าเอ้ยปากระเป๋าลงไปทำไม เจ้ากล่าวว่าข้าอีกแล้วนะ ในเช้าวันต่อมา นางเอกได้ถูกจับใส่กรงขังและนำตัวไปเมืองหลวง ทางด้านองค์ชายใหญ่และพระสนมสุกวอนทั้งคู่ได้มาปรึกษากัน และองค์ชายใหญ่ก็ได้เตือนพระสนมสุกวอนให้ระวังตัว และเน้นย้ำภารกิจของสนมสุกวอนคือปฏิบัติฝ่าบาท จนไม่เอางานเอาการเกี่ยวกับพระราชกิจในวัง เมื่อถึงประตูพระราชวัง นางเอกก็มานั่งคิดอยู่ในใจว่าฉันต้องมาเสียสละแทนหลานสาวเจ้าเมืองคยองกีจริงๆเหรอเนี่ย ทางด้านพระสนมซุกวอนเองก็เดินมาหาพระเอกแล้วก็กอดพระเอกต่อหน้าต่อตานางเอก เธอคิดในใจว่าผู้หญิงโบราณคนนี้ช่างกล้ายิ่งนัก พระเอกได้จูงมือพระสนมซุกวอนแล้วบอกว่าที่รักข้ามีอะไรจะบอกเจ้า นั่นก็คือข้าสามารถจับผีอียงได้แล้ว ฝ่าบาททรงจับได้แล้วหรือเพคะ แต่ยังไงทำไมไม่ประหารนางเล่า ข้าจะประหารได้เยี่ยงไร ในเมื่อฝีมือการทำกับข้าวของนางนั้นหาตัวจับยาก หม่อมฉันตกใจจริงๆเพคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฝ่าบาททรงนำสตรีกลับมาที่วังด้วยตัวพระองค์เอง นางเอกมองพระสนมซุกวอนอยู่สักพักหนึ่ง เธอก็คิดขึ้นมาได้ว่า ดังม็อกชู ผู้หญิงที่ร้ายที่สุดในโซชอนแล้วสินะ เพราะเธอรู้สึกได้ว่าสายตาของพระสนมซุกวอนที่จ้องเธอตราไม่กระพริบและไม่ลดละ ภายในใจพระสนมทรงคิดว่าคงถูกใจฝ่าบาทแล้วสินะ ทั้งหน้าตาและผิวพรรณ ฝ่าบาทเพคะ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะสอนมารยาทนางเองเพคะ ไม่ต้องหรอก นางผู้นั้นไม่เหมาะอย่างยิ่ง แล้วฝ่าบาทจะเอานางไปไหนหรือเพคะ สุกวอนใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง ทันใดนั้นพระเอกก็เอื้อมมือไปจับคางนางเอกอย่างแผ่วเบา พระสนมสุกวอนก็เบิกตากว้างขึ้นมาทันที เพราะตอนนี้คู่แข่งตัวจริงของเธอได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว นางเอกก็คิดในใจว่าอย่าทำแบบนี้ ดูหน้าพระสนมสิ เธอจะฆ่าฉันแน่ๆ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ